เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หยุดไปสองสามวันนะเพราะว่า เป็นช่วงสงกรานต์ เวลาก็จะ ช้า ก็เลย ก็เลยไม่อัดคลิปดีกว่า เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยแรงหรืออย่างไรไม่ทราบนะ บางทีอัปโหลดนี่สองชั่วโมง <coughs> ขออภัย บางครั้งต้องไปอาศัย ไวไฟ ที่บ้านโยมเลยนะ <laughs> ที่วัดไม่มี ไวไฟ เพราะว่าไปที่ช็อปเขาแล้วเขาเขาใช้เครื่องวัดดูแล้วโอ้โหมันไกลมาก จาก จากเส้นทางถนนนะนะ มันไกลก็เลย เขาก็บอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องติดละจัด <laughs> ใช้ไปอย่างนี้แหละวันไหนวันไหนเน็ต แรงดีมันก็จะ ดีเองแหละ ก็ เอาไปตามตามอย่างนี้ก็แล้วกันตามยถากรรม <laughs> เออก็ ทุกคนก็คงจะมีความสุขแฮปปี้ดีเนาะ อ่าสำหรับช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา วันนี้วันที่สิบเจ็ดนี่เขาก็ประกาศหยุดวันนี้ละมั่งนะ สิ้นสุดสงกรานต์จริงๆก็คือวันนี้แต่ ธรรมเนียมประเพณีของหมู่บ้านแต่ละบ้านนี่ไม่เหมือนกันนะ โน่นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเป็นสงน้ำพระ แต่ของอาตมาส่งไปแล้วส่งวันที่ สิบห้า ส่งวันที่สิบห้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นไง วันที่สิบหกที่ผ่านมา ได้เฮกันบ้างไหม <laughs> ได้เฮ ระรับสงกรานต์บ้างไหมสงกรานต์ปีใหม่ไทย ได้เฮกันบ้างไหม ก็น่าจะมีบ้างอะนะนะก็น่าจะมีบ้าง ก็ยินดีกับท่านที่ ได้เฮนะ <laughs> อ้าวกรณีหันมา เรื่องของเรา คราวนี้ก็จะประกาศพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้ว ก็ตรัส เตือนสติให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จงตั้งใจฟัง แล้วก็แสดงธรรม ว่าอันภิกษุ ไม่ควรซ่องเสพสองประการ มีอะไรบ้าง กามสุขาริกานุโยคแล้วก็อัตตกิลมัฏฐานุโยคสองอย่างนี้ภิกษุไม่ควรซ่องเสพ แล้วสุขัลกามานิโยคเนี่ย สุขัลกาลิกามานิโยคเนี่ยเป็นอย่างไรนะ ก็อธิบายว่านะ จึงตรัสปุจฉาสืบ ไปเล่าว่ากามสุขัลลิกานุโยค เป็นอย่างไร อันนี้พระองค์พูดเอง ตั้งคำถามเองและตอบเองนะพระพุทธองค์การมีการแสดงธรรมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แสดงธรรมแบบ ให้ รอให้คนอื่นถามพระพุทธองค์ทรง ตั้งปุจฉาขึ้นมาเองแล้วก็วิสัชนาเอง ตรัสวิสัชนาว่าความปรารถนาในเบญจกามคุณทั้งห้าได้แก่รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐสัมผัส สัมผัส ที่เป็นกิเลสกามประการหนึ่ง และวัตถุกามนั้นได้แก่ความปรารถนาในสวิญญาณกทรัพย์ และอวิญญาณกทรัพย์ และสิ่งสรรพวัตถุต่างๆนั้นประการหนึ่งเบื้อง เบื้องว่าชื่นชื่นชมยินดีปรารถนาอาดูรเดือดร้อน ขนขวายแสวงหาและวิตกวิจารกำหนัดอยู่ในวัตถุกาม และกิเลสกามทั้งสองประการดังพรรณนามา ฉะนี้มิ มิได้มีจิตยินดี ในเนกขัมมะบรรพชา อันอันนี้ตถาคตร้องเรียกชื่อว่ากามสุขัลลิกานุโยค เป็นทางลามกหนึ่งนะ อธิบายเรื่องกามสุขัลลิกานุโยคแหละ ว่าเป็นอย่างเนี้ย ว่าเราติด เราชื่นชมยินดี กับสิ่งที่ได้เห็น เห็นรูป หูได้ยินเสียง มือได้สัมผัสจมูกได้กลิ่น ชื่นใจชอบใจอย่างนี้ แต่ว่าภิกษุไม่ควรซ่องเสพนะไม่ควรยินดี ในสิ่งเหล่านี้ และทางอันนี้เป็นหินนมัคคาของชาวปุถุชน มิได้ประกอบด้วยอุดมประการ และมิได้ประพฤติเป็นไปเพื่อให้จะให้เหนื่อยหน่ายปราศจากยินดี และระงับเสียซึ่งราคาทิกิเลส มิอาจตรัสรู้ซึ่งธรรมวิเศษกล่าวคือมรรคผลนิพ มรรคผลพระอมตะมหานฤพาน มันเป็นทางปิดกั้นของทางที่จะไป สู่นิพพาน อัตบาอธิบายอัตตกิลมัฏฐานุโยค ประกอบตนให้ลำบากเปล่า ก็คือชอบทำตนแบบบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างที่พระพุทธองค์ทำ พระพุทธองค์เห็นพวกฤาษี ดาบสเดียรถีต่างๆ ที่ชอบ ประพฤติ ทำให้ร่างกายเนี่ยทรมานพระองค์ก็ทรงทำอย่างนั้นมาก่อนนะเพราะเห็น เพราะธรรมเนียมทำประเพณีทางทางทางประเทศอินเดียเนี่ย ก็จะเห็นอยู่อย่างนั้นก็เลยต้องลองทำดูเนี่ยนะ พระพุทธองค์ก็เลยต้องลองทำดูว่ามันจะสำเร็จไหม แต่ก็ไม่ปรากฏแต่ก็ปรากฏว่าไม่สำเร็จ ก็เลยต้องมา พิจารณาใคร่ครวญใหม่ใคร่ครวญใหม่ อ่าคราวนี้เรามาดูอธิบาย อ่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคดู และตรัสปุจฉาสืบไปว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยคนั้นเป็นอย่างไรตรัสวิสัชนาว่า คือบุคคลจำพวกใดในโลกนี้พิจารณาเห็นโทษในกามคุณอันอยู่ในฆราวาส เห็นอานิสงส์ในเนกขัมมะบรรพชาก็ปรงเกศา และหนวดออก บวชในลัทธิเดียรถีภายนอกพระพุทธศาสนา แล้วประพฤติผิดฝ่ายปฏิบัติมีการต่างๆมีประการต่างๆมีกระทำ ตนให้เป็นอเจลกะชีชีเปลือยเป็นอาทิ บ้างก็บริโภคของดิบๆบริโภคแต่ใบไม้และผลไม้ บ้างก็ บ้าง บ้างก็ บริโภคข้าวสารและรำเอ๊ะอย่าเห่าอย่าเห่า เขามาวัดมาดีๆเนี่ย จะเห่าทำไมล่ะ ทุกวันเลยเราอ่ะ แก้ว มีกระทำตนเป็นอเจลอเจลกะชีเปลือย เป็นอาทิ บ้างก็บริโภคของดิบๆบริโภคแต่ใบไม้และผลไม้ บ้างก็บริโภคข้าวสารและลำ และละและรำ ลางทีก็เอาเปลือกไม้และแผ่นกระดานและแฝกคา มากระทุมมากระทำเป็นผ้านุ่งบ้างก็มี บ้างนุ่งเกศ บ้างนุ่งเกศกำพลคือทอ บ้างนุ่งเกศ เอ บ้างนุ่งเกศ กำพล คือทอด้วยผลมนุษย์ ผมมนุษย์แลวาละกำพลคือ ทอด้วยมือขนหางสัตว์ต่างๆและบางบ้างก็เอาขนปีกนกเขามากระทำเป็นผ้านุ่งก็มี บางลัทธิเดียรถี ก็นอนบนขวากหนามและนอนในระหว่างแห่งเพลิง ด้วยสำคัญว่า จะให้เหือดแห้งกิเลส ที่เอาเถ้าและธุลีกระทำกายให้ เศร้าหมองก็มี ประพฤติโดยลัทธิอันผิด ดังพรรณนามาชนี้ หาประโยชน์ไม่ได้ลำบากกายเสียเปล่าดังนี้แลตถาคตเรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคเป็นทางลามกทางหนึ่งนะ ก็ลัทธิต่างๆในประเทศอินเดียเขายังนิยมทำกันอย่างนั้น เป็นปกติ ด้วยคิดว่า จะทำให้เผาผลาญกิเลสให้แห้งไป บ้างก็เป็นชีเปลือยปัจจุบันนี้ลัทธิชีเปลือยเขาก็ก็ยังมีอยู่นะ โอ้แล้วก็คนก็ศรัทธานะ ศรัทธา มีผมยาวมีอะไร เขามาใส่บาตรเขาใส่อาหารเขาใส่ที่มือนะดูในคลิปดูใน ที่รายการอะไรก็ไม่รู้ที่เขาจัดทำ อาหารใส่มือแล้วก็ กินในมืออย่างนี้ แต่ตัวน่ะเปลือยเปล่า ถ้าอย่างอาตมานี่เกรงว่าจะต้องใช้ ขวดน้ำตวง <laughs> คงไม่ไหวแน่ๆแต่เขาทำได้นะเขาทำได้ของเขาไม่มีเขาก็เขาก็เลยเข้าใจว่าท่านเป็นผู้ที่วิเศษแล้วเนี่ย ก็เลยมีคนศรัทธาเยอะ รัฐมนตรีรัฐมนตรีนี่ไปกันนะไป ไปหาท่านกัน ดูแล้ว อ่ะวันนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนสิบเอ็ดนาทีแล้วเนาะ เอาไว้วันพรุ่งนี้ ค่อยมา พบ มาเจอกันใหม่วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร อ้าว